Honda CB650R รถปี 2023 วิ่งเพียง 400 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เรียกว่าสภาพป้ายแดงก็ว่าได้นะครับ คันนี้นะ มากับรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ บุ๊คเซอร์วิสคู่มือกุญแจสำรองมีมาครบเลยนะ เรามาดูรถสภาพป้ายแดงกันนะครับ เริ่มต้นที่ยางเลยนะ สวยงามนะครับ ดันลอปนะวิ่ง 400 กิโลเหลือๆพร้อมใช้งานนะครับ คันนี้นี่คือขายความสดใหม่นะครับ เทียบป้ายแดงเลยนะ รถสะอาดมากๆนะครับ สวิงอาร์มสวยงามนะ ท่อไม่มีรอยนะครับ ดูตัวเครื่องนะ สติกเกอร์ยังไม่ลอกเลยนะครับ ดูเดิมสนิทใหม่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ ดูหม้อน้ำครับ สวยงาม คอท่อนี่เงาๆเลย ปั๊มเบรกดิสเบรกเป็นของดิสซินนะครับ สวยงามนะ โช้คอัพหน้าเป็น upside down นะครับ รุ่นใหม่จะเป็นไฟ LED รอบคันนะ ดูไฟกลมนะครับ สวยๆ ใสๆเลย มาดูตัวรถฝั่งนี้กันบ้างนะครับ สวยงามนะครับ ไม่มีที่ให้ติเลยนะคันนี้ ใครได้ไปนี่คุ้มๆเลย ไฟท้ายก็เป็น LED เช่นกันนะครับ เบาะไม่มีขาดไม่มียับนะ ดูสีเทาด้านนะครับ สวยงามมากๆเลยนะคันนี้ เลขไมล์นะครับ นี่ 400 กิโลเมตรเท่านั้นนะ สภาพสวยงามนะครับ คันนี้ service ครั้งแรกที่ศูนย์เรียบร้อยแล้วนะ แล้วมี warranty รถเหลือนะครับ ถึงเดือนเมษายนนะครับ ปี 25 นะ มาขอฟังเสียงเครื่องยนต์4สูบเรียงหน่อยครับ เนียนมากๆนะครับ เสียงเครื่องหวานๆเลยนะ4สูบเรียง เจ้าของเก่านี่ดูแลรถมาดีนะครับ ดูก็รู้ว่าจอดที่ร่มตลอดนะ เราตั้งไว้ที่ 229,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครกำลังมองหา CB650R อยู่บอกเลยว่าคันนี้อย่าพลาดนะครับ ได้สภาพป้ายแดงเลยนะ ข้อมูลตัวรถช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างคลิปเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณมากครับ